สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมกับพีซแล้วนะฮะนี่ผมจะมาแก้มือ ตอนที่ผมทำแพ้ด่านนี้ฮะ มาฮะ เราจะมาแก้มือ เอ่อเดี๋ยวผมเลือกเสร็จแล้วผมไปครับ มาครับเลือกเสร็จแล้ว มา กด speed เลย นี่เราห้ามเกินนี้นะ ไปครับ ตึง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  ตึงตึง ตึงตึง มาหนึ่งร้อยแล้ว แปะ หนึ่งร้อยนะครับทุกคนมองข้างบนนะ ตอนสุดท้ายเราก็ต้องลบไอตัวทานตะวันนะไม่งั้นเกินเราก็จะตาย มาสี่ร้อยครับทุกคน สี่ร้อยแล้ว มาห้าร้อยแล้ว มามาแล้ว เก้าร้อยแล้วนะ
เต็มเมล็ด เก่งอ่ะ ถึงเอาละ มาอีกได้ปะมานี่นี่นี่ ว่าไง เล่นกับไอเขียวอยู่เล่นเกม นั่นลง เก็บมาเลยนี่เฉย
มาทุกคนผมจะเงียบนะครับ ต้องใช้สมาธิ สมาธิโอค่ะเรียบร้อยไปไปขุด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 นี่ไงโคโค่
ต่อยหัว
ชาเด ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โดนเผาครับโดนเผา ผมเสียงตัวนี้ก่อน ตื้อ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 โอเคลบ ยิงโป้งแปะ แปะทุกคน โอเคมาตรงนี้ปั๊บ มา ยิง เรียบร้อยหมดเลย เย้ชนะไว้ครับชนะ bye bye นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye